I'm in California.
เรากำลังจะไปไหนวันนี้
ไปยิงธนูค่ะ
ที่ไหน
จรัญ เอ อาร์ ซี แปดสอง
สอง
ไปเจอกันที่นั่นนะจ๊ะ
You and I are stormy too. Wondering if I'm good for you. Are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Do you love me? Do you not? Either way, you had me from the start.
อ่ะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ สนามอาร์ต แปดสิบสอง ตรงนี้ก็มีที่จอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็จอดรถยนต์ได้แปดสิบสองนะครับ ตึกฟ้าฟ้า นี่เข้ามาแล้วก็
Super blue. Drove into the desert to look at the stars. Wonder where we're going and where we are. Tell me why a flower will he break my heart?
จำได้ไหมเนี่ย
จำได้
เขาให้ทำอะไรบ้าง
เข้าเส้นก่อน
เส้นไหน
เส้นเหลือง
อ่า
นี่นะแล้วก็ตั้งคันธนู
อืม
อืม
ปรับศูนย์ได้ไหมเนี่ย
The way you had me from the start. Maybe the rain will pass soon and leave us with a super blue. Baby, I know it's been a rough June. I hope we make it to our super blue.
เป็นไง
ยาก ต้องไปออกกำลังกายแขน แขนสั่นงึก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 
Maybe the rain will pass soon and leave us with a super.
อันนี้นะครับ เวลาเรายิงเสร็จเราก็คือจะต้องรอให้ทุกคนเก็บลูกเข้ามาอยู่หลังเส้นเหลืองเนี่ยให้หมดก่อนทุกคนนะครับ ถึงจะเริ่มยิงต่อไปได้ อันนี้ของใคร
ของเขา
ใช่เหรอ
ของเขาฉีกตรงนี้
อันนี้ของคิวเหรอ
ของอ้วนไม่ฉีกของอ้วนอ๋อ
ไปไปหาอะไรกินดีกว่า